ไม่มีแอร์เหรอ
ไม่มีแอร์
อ๋อ เราอยู่บนดอยนี้เลยเหรอ
ก็จะ ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือแบบจะมีแก๊งเพื่อนอะไรมาจอย
แก๊งแก๊งเพื่อน แก๊งเพื่อนผู้หญิงเหรอ
ใช่
น่ารักปะ
น่ารัก
ตกลงน้องเป็นสาวดอย
เอารอยเจ้า
เจ้าเออไปไปชงไปชงชง
นี่คือสาวดอยที่สู้ชีวิตอยู่บนดอย
ผมเจอป้ายนี้ ของฝากน่าน สุราชุมชน
เขาจะทำร้านตามสั่งหรือเขาจะทำร้านเหล้าวะฉันงง
สุราชุมชนนะครับ ของน่านเอาไว้ครับ
และนี่คือเจ้าของ
อ่าสวัสดีค่ะ
เป็นคนเหนือจอดเจ้า
เป็นคนเหนือเจ้า
ใช้เหล้าของน่านปั่นเหรอ
ใช่ค่ะของนางเลยค่ะ
ใช้ตัวไหนครับ เราใช้ตัวไหน
อ่า หลักๆก็จะมีสองตัวค่ะ มีพ่อใหญ่กับอ่านานาสี
อ่ะ
สีเหลืองใช่ค่ะ
โอเค ไปค่ะ ปั่นค่ะ ปกติเป็นคนชอบปั่นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะชอบฟัง
อ๋อ โอเค เอออ่ะยิ้มละอ่ะ มาอุกกับเมืองเจ้า
เจ้ากับเมืองใจค่ะ
อ่ะเจ้า ดูเออ
ใช่ค่ะ
ไปไหน
จะเอาจะเอาเหล้าที่อยู่ข้างนอก
เอาของของไม่พร้อม โอ้ไม่พร้อมเลย เอ้ย อะไรเนี่ย ตื่นเต้นเหรอ โอ้โอ้ตื่นเต้น อะไรลืมอะไรไว้
อันนี้ค่ะ จะเอาตัวนี้ปั่นให้พี่
อ๋อ อ๋อ ก็คือเป็นของชิม
ใช่ค่ะ
ด้วยก็ไปปั่นด้วย
ประมาณด้วย
เอาเข้าของชิมมาปั่นด้วย เออดี ไปเลยไปเลยเข้าไป ปกติกินตื่นมากินยกเป๊กทุกวันปะ
โอ้ยอย่างนั้นหนูเออก็ไม่ไหวนะ
อ๋อ เราอยู่บนดอยนี้เลยเหรอ
ก็จะ ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือแบบจะมีแก๊งเพื่อนอะไรมาจอย
แก๊งแก๊งเพื่อนแก๊งเพื่อนผู้หญิงเหรอ
ใช่
น่ารักปะ
น่ารัก
อ้าวแล้วทำไม
ที่สุดแล้ว
แล้วทำไมไม่มากลางวันน่ะ
กลางวันเขาทำงาน
กลางวันเพื่อนกลางวันสาวดอยทำอะไร
ใช่ต้องมากลางคืนกลางคืนนี่ได้เห็นแน่นอน
รอ
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะรอก็ได้
ระหว่างนั้นก็มีคนมายืนรอก๋วยเตี๋ยว เออโห หลายอาชีพ
เขาบอกมาก่อนไหมว่าจะมาถ่ายเนี่ย
ไม่ได้บอกเลยค่ะ
ไม่ได้บอกด้วย
ไม่ได้บอก
เซอร์ไพรส์อีก
เซอร์ไพรส์มาก
มันกินคู่กับโกโก้ปังเย็นได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
มันไปด้วยกันได้ยังไง
ไม่
คือเราอะเป็นคนชอบทำอ่าอะไรพวกหวานๆ
ใช่ค่ะชอบ
อ่า แต่ก็ติดเหล้าด้วย
ติดเราโอ๊ย
อ๋อเออโทษโทษโทษทำเล็บด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
คือสาวดอยจะทำทุกอย่างเลยเหรอ
ทำทุกอย่างเลยเจ้าคือคนเดียว
โอ้ทำ ทำเล็บ
เรา ทำเล็บด้วย
ขายเหล้า
ขายได้
อ่า แล้วก็ทำเอ่อโกโก้ปั่น
ค่ะเราปั่น
มี มีอาหารตามสั่งด้วยดิ
มีด้วยค่ะใช่ถูกตำแหน่งเลย
โอ้โห กะไม่ลงไปไหนเลยเนาะ
ไม่ไปไหนแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้ที่เดียวเลยค่ะ
โอ้ ย
อันนี้ได้แล้วค่ะ
ตายตายหน้าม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 า
อ่า ก็เป็นเหล้าปั่นทั่วไปค่ะก็เป็น
เฮ้ยมันไม่คิดชื่อเมนูล่ะ
โอ้
ถ้าคนเข้ามาก็ได้สั่งตาม คิดตอนนี้คิด
นี่มึงแกล้งเขาถึงบนดอยเลยเหรอ
อีกตัวหนึ่งโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยตายแล้วหนู
หลบหลบหลบอันนี้ทำสูตรอะไร
อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แค่ลองเปลี่ยนอ่ารสชาติ
เออรอเตี๋ยวเรือบอกเกลือ
คือเขาจะทำยิ่งกว่าซีพีอ่ะ เออ มีทุกอย่าง
อ่า ตัวสีน่านค่ะ
มีลูกค้ามาทำเล็บอ่ะ
มีค่ะ มีมีค่ะ
มีอ๋อ
แต่ตอนนี้คือต้องนัดอย่างเดียวค่ะ
อ๋ออ๋อ ต้องนัดเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทำหลายอย่างเกิน
อ๋ออ๋ออ๋อหนูทำนู่นทำนี่ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างจริง
แล้วแป๊บนึงแล้วมีลูกค้าแบบ กินเหล้าป่าแล้วเติมน้ำปลาไหม
ๆ อ่ะอ่ะ
อ่ะต้องต้องปรุง
ต้องต้องปลุก
แล้วดูดิ อ่ะเราร้านเหล้าปั่น เออแต่มันเหมือนตามสั่งอะเนาะ
ถือว่าไปไม่เป็นเลยนะ
หนูมีมีอะไรชัดเจนนักอย่างบ้างไหม
เพราะว่ มันไม่หวานเท่าตัวนั้น
พี่จะแกะหลอดให้หน่อย
อืม โอ้
หนูก็ไม่
ต้องเสียบให้อีก
โอ๊ยเดี๋ยวก็เสียว
เอา
เสียบผิด
เอาเอาโว้ย
เฮ้ยเอาดิอ่ะ
อ่ะ
อ่า
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้า
ไปทำเล็บไปทำเล็บไป
ไปค่ะต่อเลยค่ะ
ไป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 ทำเล็บไปไปแกอุ้ยฉันจะทำมั้งเอาเดินเอาเดินข้ามอย่างนี้เหรออ่ะไปข้ามกิจการเดินข้ามไปข้ามไปข้ามไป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 ให้มันจบจบไปเออไปทำเล็บกันไปเออ
ค่ะฝากแนะนำด้วยนะคะร้านเล็กๆค่ะ
อ่า
ไม่ขอโทษค่ะ
โอ้ทำไมไม่เปิดแอร์อะ
อ่า ที่นี่มันเย็นอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ลูกค้าเข้ามากันนะอ๋อไม่มีแอร์เหรอ
ไม่มีแอร์
ไปแล้วไปแล้วไปหาที่เองเลยโอ้.